မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈတေမႃးရီႇဝိဝ်း ယူႇၼိူဝ်ႁိူၼ်းၼႆႉ ထၢႆႇၶလိပ်ႉ ရီႇဝိဝ်းဝၢၼ်ႈဝၢၼ်ႈတူၺ်းၼႆၼေႃႈ။ ၼႆႉ อากาศท่าขี้เหล็กนะ ชมวิวท่าขี้เหล็กၼႆၼေႃႈ။ ယူႇၼိူဝ်ႁိူၼ်း ယူႇၼိူဝ်ၵၢင်ႁိူၼ်း လႄႈၵေႃႈထၢႆႇၼေႃႈ။ ၼႆႉ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၼေႃႈ။ บ้านน้องก็จะอยู่ใกล้วัดนี่แหละ บ้านน้องก็จะอยู่ใกล้วัด บ้านน้องนี่ก็จะอยู่จำจ้องนี่เนาะ อยู่จำวัดนี่เนาะ เฮือนอยู่จำจ้อง อยู่จำวัดนี่เนาะ บ้านน้องก็จะอยู่จำวัด เออ ใช่ นะ รีวิวบนบ้านนะ ก็จะมีแค่นี้แหละ รีวิวบนบ้านนะ ก็พี่ๆ เขา ขอให้พี่ๆ FC เขาติดตามช่องของหนูด้วยนะ แล้วก็ติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง แจ้งเตือนทำคลิปด้วยนะ อยากให้ comment อยากให้น้องทำคลิปอะไรก็ comment มาได้นะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ